อ่านะครับต่อนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังแช่นะครับ หลังจากแช่ยาเสร็จก็ จะทายาให้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้พักผ่อนตอนเย็นๆก็จะเอาไปอาบน้ำนะครับ ไปไลฟ์สดอาบน้ำนะครับ แต่ก็ไม่รู้อีกนะครับ ว่าจะไลฟ์ได้หรือเปล่า เพราะว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีครับไม่ดีเอ้า ก็ต้องกราบขออภัยคุณพี่ๆคุณแม่ๆด้วยนะครับ ที่ ไม่ได้ชมการไลฟ์สดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ก็จะเอาไปลง YouTube ด้วยนะครับ อาจจะเอาไปลงช่อง YouTube นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า จะจะลงได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะจะเอาไปลงอยู่นะครับ จะลงให้แม่แม่พี่ๆได้รับชมนะครับเอาเออ นี่เอา เห็นไหม เอา
ได้เกือบ ได้สามนาทีแล้วนะ
ฮะ
แช่ได้สามนาทีแล้ว
อะไรสามนาที
เราแช่ยาได้สามนาทีแล้ว
ตอนนี้นะ
อ่าฮะ
มันจะยืนให้ขนาดนั้น